เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก 26 จังหวัด รับแนวลมพัดสอบวันนี้ ระวังลมกระโชกแรง หลังคาเปิด สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2567 ตรงกับวันครอบครัว ถือเป็นโอกาสอันดีที่พ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสเดินทางกลับไปภูมิลำเนา เพื่อพบปะสังสรรค์ กราบไหว้ คุณพ่อ คุณแม่ ปู่ย่าตายาย รวมถึงพี่ป้าน้าอา โอกาสนี้แอดมินและทีมงานขออำนวยอวยพรให้ทุกครอบครัว มีความสุขความเจริญ มั่นคงในหน้าที่การงาน ร่ำรวย มั่งมี สุขภาพดีถ้วนหน้าค่ะ นอกจากวันนี้จะเป็นวันครอบครัวแล้ว ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังได้แจ้งว่า วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะเกิดแนวลมพัดสอบ ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และอาจมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นบางแห่ง โดยจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ประมาณร้อยละ 20 ของพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ให้เฝ้าระวังลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่จะเกิดขึ้นตามมา ซึ่งจะส่งผลกระทบสร้างความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สิน รวมถึงผลผลิตทางการเกษตร และอาคารบ้านเรือน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวัง ซึ่งมาดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ถือเป็นสาเหตุปัจจัยหลัก ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราวันนี้ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันเป็นหลัก โดยมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ หอบนำความชื้นจากฝั่งอันดามัน เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน กระแสลมสองทิศทาง คือลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ พัดสอบเข้าหากันในบริเวณดังกล่าว เป็นเหตุให้มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางแห่ง โดยอาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกติดตามมาด้วยนั่นเอง ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สืบเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวเข้าส่งเสริมกัน รวมทั้งอิทธิพลของแนวลมพัดสอบ จึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปถึง 42 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปที่ 41 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปที่ 41 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนตลอดช่วง ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก และยังมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน จึงเป็นเหตุให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2567 ส่วนลมตะวันออกและลมใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยแนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 15 ถึง 19 เมษายน 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดพุ่งไปที่ 43 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดพุ่งไปที่ 42 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดพุ่งไปที่ 42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 41 องศาเซลเซียส ทะเลยังคงมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดพุ่งไปที่ 42 องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 20 ถึง 23 เมษายน 2567 คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกจะอ่อนกำลังลง เป็นเหตุให้ในช่วงดังกล่าวจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ภาพรวมฝนจะลดน้อยลง ยิ่งทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ระวังโรคที่จะติดตามมาในช่วงดังกล่าว เช่น โรคลมแดดหรือฮีทสโตรก โรคท้องร่วง โรคอาหารเป็นพิษ รวมถึงโรคพิษสุนัขบ้าที่มักเกิดการระบาดในช่วงหน้าร้อน และยังคงต้องเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง อาจมีสาเหตุปัจจัยอื่นใดใหม่ๆ วนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบได้อีก ยังคงต้องติดตามกันเป็นระยะระยะนะคะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ